สวัสดีค่ะกลับมาพบกันแล้วนะคะกับ Channel pareri pie นะคะครั้งนี้ pareri pie ก็จะมาสอนทำปกคลิป YouTube นะคะ แล้วก็สอนใช้แอป Skin Viewer นะคะ เออขอลบภาพนี้ก่อน ที่จริงก็อัดคลิปไปแล้วนะคะ แต่ Mobizen มันแย่ มันทำให้คลิปเราค้าง Mobizen นิสัยไม่ดี นะคะ ลาก่อย ก็จะมาสอนทำหน้าปกคลิปสวยๆ สไตล์pareri pie ก่อนอื่นแล้วก็ต้องมี Skin Viewer ก่อนนะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็กด Select Skin นะคะ Skin Viewer ก็คือทำให้ skin เราขยับแขนขยับขาได้นะคะ รูปภาพมาเร็วๆ รูปภาพมาเร็วๆ โอเคนะคะ แล้วเราก็เอา skin เรามา skin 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 โอเค ต่อไปก็ ทรี ดี Viewer นะคะ เออ ก็อย่างที่นะคะ skin เราขยับเองก็ให้กดไปตรงไอคอนเมนูซ้ายมือนะคะ กดเข้าไปมันก็จะมีคำว่าเมนูนะคะ ก็ถ้าเราจะทำให้มันหยุดขยับนะคะ แล้วก็กด Auto Rotate On Off นะคะ แล้วก็จะปิดนะคะ หมุน หมุนมา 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 วิ่ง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 มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เดี๋ยวชื่อแอป ถ้าใครจำไม่ได้ก็จะใส่ไว้ให้ที่ description เอ้ย description นะคะ เออ ขยับยาก ขยับเย็น มีแอปอื่นนี่มันขยับง่ายกว่านี้ไหมเนี่ยเออ เออกว่าจะขยับให้มันตรง ตรงที่กันล่องกันลอยได้ อ่า โอเคฮะ ก่อนอื่นก็ขยับแขนประมาณนี้ก่อน โอเค ประมาณนี้ได้ป่ะ โอเคนะคะก็กดไปตรงไอคอนซ้ายมือเช่นเดิมนะคะ แล้วกด Save Screenshot นะคะ No Background นะคะ โอเค ก็รอมันเซฟก่อนนะคะ โอเค ขึ้นมาแล้ว เซฟแล้ว Save Screenshot to Stock โอเค แล้วเราจากนั้นเราก็ไปที่ อี เอส File Explorer นะคะ อ่า โอเคนะคะ กลับไปก็ไปที่ ไปที่ ไหนอ่ะ อ่า นี่นะคะ Skin Viewer ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ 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 โอเค เข้าไป อ่า นี่มันก็จะมี screenshot ให้เรานะคะ สักครู่ค่ะ โทรศัพท์ดัง สักครู่ สักครู่ค่ะ โทรศัพท์ดัง พินนี่ฝากหน่อยนะ
โอเค
เออกลับมาแล้วนะคะโทรศัพท์มาโทรกันได้ทุกวี่ทุกวันเลยแล้วพี่เอาไอติมไหม
เอา
เอาไปไอติม
ไม่เอาเหรอ
เอาก็แบ่งกันกินไง เออนี่ค่ะภาพ screenshot มันก็จะ save ไว้ให้เรานะคะนี่ค่ะ นี่ด้วยนี่ด้วยนะคะ อ่าโอเคมีต้องสามภาพเด็ภาพที่เราจะใช้มาทำเป็นหน้าปกคลิปวันนี้ค่ะโอเค แล้วเราก็กด ไปภาพที่เราได้ save ไว้นะคะโอเคแล้วก็กดไปที่ ailis นะคะ ก็สามารถหาโหลดได้ที่ ระวังหยดนะ
อืม
เราระวังหยดบนที่นอนนะน้องพิน
อืมอืม
<coughs> พอเราเข้าไปตัวไปแล้วเราก็พิมพ์ว่า line camera ค่ะแต่เขาแค่เปลี่ยนชื่อเป็น ailis อ่าโอเค ตัดกรอบประมาณหน่อยวันนี้ค่ะใช้ recordable อัดนะคะ Mobizen มีปัญหา โอเคแล้วก็กดไปที่การออกแบบนะคะบอร์ดทันนี่ บิวตี้นี่ผิวคนหรือผิวอะไรเนี่ย แล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะคะโอเคแล้วกดไปตรงนี้นะคะมันเป็นอะไรสักอย่างอะค่ะ แล้วจากนั้นเราก็ย่อเขาลงย่อลงย่อลงย่อลงเจ้า skin ของข้าเจ้าลงย่อลงซะให้เหลือคันให้เหลือแค่ขนาดนี้เจ้าจงกลายเป็นมดซะ มดเอ๋ยมด น้องพิน
อืม
ห้ามห้ามห้ามกิน ห้ามหกนะหกเอามดมานะ
รู้
โอเค ประมาณนี้โอเคแล้ว แล้วจากนั้นนะคะเราก็กดไปรูปตัวทีค่ะแล้วกดข้อความมากินมั่นกินมั่น แบ่งกันกิน
กินคำใหญ่ดิ
อ่าวันนี้นะคะหน้าปกคลิปวันนี้เราก็จะทำเป็นเมื่อกี้หายไปซะนานเลยคุยโทรศัพท์นานไปหน่อย วิธีทำหน้าปก คลิป YouTube ออกมานะคะเราก็เลือกอักษรนะคะ pareri pie ก็เลือกอักษรนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย อ่า โอเคค่ะอืมเอาไว้ประมาณไหน อืม อืมประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะ อ้าวโทนสี โทนสีก็เอาเป็นโทนประมาณนี้ก็แล้วกันนะอืม แค่โทนประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วต่อไปก็ขอบอะคะขอบนี่เอาเป็นสีอะไรดีอืมเอานี่มันสว่างสว่างหน่อย อืมอ้ามองไม่เห็น อืมเอาไหนหน้าอย่างเงี้ยมองเห็นโอ้ยสีขาวนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยวิ่งเลย เอาหนาๆเลยให้มันหนาสุดๆหยุดไม่อยู่โอเคนะคะต่อไปแล้วก็กดไปลงรูปหัวใจนะคะก็คือสไตล์มันนั่นเองค่ะแล้วก็กดไปตรงรูปกรรไกรค่ะคำว่าตัดนะคะ อ่า แล้วก็กดไปที่รูปภาพทั้งหมดนะคะแล้วก็ เลือกภาพที่เราจะมาใส่ค่ะเอ่อแพ้พายก็เอาภาพนี้มาใส่นะคะเพราะหัวข้อคือวิธีเปลี่ยนเอ้ย วิธีทำหน้าปกคลิปนะคะสวยๆสไตล์pareri pie นะคะ ต่อไป โอเคเสร็จสิ้นนะคะเออเราตัดเท่ากันไหมเนี่ยเท่ากันนะ อ่าโอเคประมาณนี้แล้วก็ให้มันอยู่ประมาณนี้ อ่าประมาณนี้พอได้ไหม ก็อาจจะพอได้มั้งนะคะ นิดโอเคประมาณนี้เลยพอได้เดี๋ยว เราก๊อปก๊อปรูปก็ได้ แบะ ก๊อปรูปโอเค ก๊อปรูป เสร็จหรือยัง ก๊อปรูปอีกครั้งเอากดสิกดแล้วก๊อปรูปออกมาโอเค อันนี้ก็ขึ้นไปหน่อยโอเค เออ
กี่มื้อนอนระวังหกนะลูก
ลองหกเนอร์น้องพิน
อืม
เออไม่เท่ากัน
รู้พี่แพร
อืมถ้ามันเท่าเท่ากัน ใช้สมาธิเป็นอันมากนะคะในการที่ เรา จะต้องทำหน้าปกคลิปนะคะ สมาธิมานะคะ โอ้ลุ้นลุ้นลุ้นอ่าโอเคไม่รู้ยังว่าสวยเปล่าอ้าวกำ ใช่ประมาณนี้แล้วจากนั้นเราก็ตกแต่งด้วยการเอาสแตมใส่เข้าไปนะคะสแตมมา อืมเอาสแตมนี้แล้วกัน ทำเป็นหน้าปกคลิปสไตล์เดิมนะคะ วิธีทำหน้าปกคลิป YouTube Love you ก็วิธีทำก็ง่ายแสนง่ายนะคะเออถ้าไม่น่าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามมาเลยนะคะ จะเม้นว่าอะไรก็ได้จะเม้นว่าเม้นแรกก็ได้ค่ะแล้วแต่จะคิดนะคะ อ่าเคมาแล้ว โอเคนะคะ เอาย่อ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 ขนาด วิ่ง ขอย่อขนาดอีกนิดนึงยังไม่พอใจนะคะ คราวนี้เอาให้เป็นมดเลยนะคะ
มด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 
ประมาณนี้นะคะ โอเคเล็กกว่าเดิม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 อ่า <laughs> มันเล็กเกินไปแล้วอะ
เอาประมาณนี้ก็ เอ้าสูงกว่านี้เหรอ
อืม ชิงชิงโอเคประมาณนี้นะคะแล้วจากนั้นเราก็กดบันทึกนะคะเย้ได้แล้วนะคะปรบมือแปะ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  ต่อไปเราก็ไปเช็คกันที่รูปภาพของเราเลยนะคะ
เราจะจบยัง
นี่ได้แล้วนะคะรูปภาพของเราวิ่งสวยเลย
ใกล้จบยังอย่างใกล้ยัง
ยังแต่พี่ว่ามันคงกินเวลาไปมากพอสมควรในตอนที่พี่ไปรับโทรศัพท์อะอ่ะมา นี่นะคะก็ให้เราพิมพ์ไปตามนี้เลยนะคะ line camera นะคะ อ่านี่นะคะ line camera นี่นะคะเอาลิสชื่อเดิมก็คือ line camera จะเปลี่ยนชื่อทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่ชอบแบบใหม่ไม่เห็นดีเลยเอาแบบเก่าคืนนะ เอ๊ะ เหลือแบบเก่ามันก็เอ๊ะแบบใหม่มันก็ดีนะ <laughs> คาเมล่าสามร้อยสามหกศูนย์สามร้อย เอ่อ โปรแกรม ailis นะคะเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ Camera Effect Skin Viewer นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปตามนี้เลยนะคะ S K I N V I E W E แบบนี้ค่ะ Skin Viewer V I E W W W E R นะคะพิมพ์เข้าไปแล้วมันก็จะมี Skin Viewer อันนี้นะคะขึ้นมาที่หนึ่งเลยแล้วก็กดเข้าไปนะคะอ่านี่นะคะมันก็แล้วก็กดติดตั้งนะคะมันก็จะมีเป็นประมาณนี้นะคะ skin นี่แปลว่าผิวอะคะเนี่ย นี่คืออะไรเนี่ย skin group dancing อ๋อ <laughs> dancing อืมมันทำเป็นอ๋อ ใช้ทำเป็น Minecraft Animation ได้เลยนะเนี่ย ภาพเคลื่อนไหวโอ้ยโอเคเลย อ่า นี่เลย Go Skin Viewer เออ มันคืออะไร ฮะ
มันคือดาบต่อสู้ไง
เหรอ
ขอนต่อสู้อ่ะ ในไมค์คราฟอ่ะ
ไม่ใช
ดาบเกตแล้วล่ะ
่ นี่ไม่ใช่ไมค์คลาสที่รู้เลย
มันคืออะไรล่ะ
ไม่รู้เลยมันไม่ใช่ไมค์คลาส
แล้วมันคืออะไรล่ะ
มันคือบ้าอะไรก็ไม่รู้
เบอร์เบอร์งูอยู่
หน้าแรกของ store กันนะคะสำหรับวันนี้pareri pie ก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe และกด Share นะคะบ๊ายบาย see you again นะคะ เฮ้ย อ๋อเพิ่มในห้องสมุดเพิ่มในห้องสมุด เร็วสิอ่ะ โอเควิธีการชำระเงินนะ ฟรีไม่ใช่เหรอ <laughs> นี่มันฟรีว่ายังไงนี่ มันฟรีนะ ตัวอย่างฟรีก็ได้ชี้เช้าช้า ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย